มาแล้วครับ อุตส่าห์ลงวงฟ้าที่ไหนได้เจอคนเพียบเลย ตอนนี้เราต้องฉีกมาเล่นขอบๆหน่อยแล้วกัน <laughs> ตีเราอาจจะออกจากเกมไว้นะ ถ้าเราลงกลางวงนะ โอ้โห ร่มอย่างเยอะ ร่มเยอะแบบนี้ขอปืนหน่อยพ่อหนุ่ม ขอปืนหน่อย อุ๊ย นี่ไง ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> ใส่ปืนนี้ก็ยิงได้อยู่ มา ขอใส่หัวหน่อย ผมว่า นี่แน่ โดนหัว18ทำไมโดนหัวมันเบาอย่างวะเนี่ย เฮ้ย คนนี้ มันตีเราปะเนี่ย ไม่ใช่ตีผมนะเนี่ย มันไปละ <laughs> เลี้ยงมันไปก่อนนะ ไอตัวนี้เลี้ยงมันไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปยิงทีหลังนะ เดี๋ยวผมไปดักวง ไปดักบ้านข้างหน้าเนี่ย อุ๊ย มันยิงผม เดี๋ยวเราเจอกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดักบ้านเดี๋ยวนี้ฟาร์มเดี๋ยวนี้รอก่อนนะกัน ขอปืนยิงไกลๆหน่อย วิปืนยิงไกลๆก็ได้นะเนี่ย ผมไปฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยวเราจะดักแถวๆนี้ดักไอ้พวกอยู่ในวง ตอนนี้ผมได้มาดักสักพักหนึ่งแล้วนะ ไม่มีใครโผล่มาเลย ไม่มีใครโผล่มาเลย เอ้ย มีตัว
แต่คิดก่อน
ยืนทำภาษาเลยพ่อหนุ่ม <laughs> ยืนปั๊มยาเหรอ ยืนปั๊มยาเหรอจ๊ะ น่าจะรวยมากนะเนี่ยไอ้ตัวนี้ ฟาร์มบ้านนี้จนเสร็จแล้วเนี่ย
มันกำลังร่างใหญ่หรือไง
เพื่อนเราเปิดไมค์แล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเราไปช่วยเพื่อนกันนะ เพื่อนเบอร์3เขาตายละ เดี๋ยวเขาอาจจะออกไปนะ เดี๋ยวเราทำการไปช่วยเพื่อนก่อน ถ้าผมชุบปั๊บมันต้องมีคนบินมาหาแน่เลย เพราะในเมืองนี่ยังเหลือคนตั้งเยอะอยู่นะ หลายตี้อยู่ ผมรอได้เลย นั่งรอเลย ถือปืนนี่รอยิงเลย ยังไงมันก็ต้องบินมา มันก็ต้องมีสักตัวที่แหลมมา นี่ไงบินมาแล้วตัวหนึ่ง ปุ๊บ ไปไหนวะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ดาวไปดิ มันสวนด้วยนะ ตัวนี้มันสวน มันสวน รู้จักรอยน้อยไปแล้ว เตรียมปืนนี่ดักรอยิงโดยเฉพาะแล้วเนี่ย รู้เปล่า โอเค อีกไม่กี่วิเราจะชุบเพื่อนเราได้แล้ว ภารกิจของเราเรียบร้อยฮะ ชุบเพื่อนเรามาเล่นด้วยกันเรียบร้อย อุ้ย ก่อนอื่นเราต้องยิงไอ้ตัวล่างนี่ก่อน มันก็เป็นตัวล่าง มันยิงผมป่ะ นี่เนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลย มันอยู่ข้างล่างนี่แหละ
กูต้องการกองยา
มันอยู่ข้างล่างนี่แหละ อ้อมหลังแล้วกัน อ้อม ไอ้เจ้าหมวกฟาง นี่เนี่ย นี่ โอ้โห ไม่โดนหัวได้ไงวะเนี่ย ไม่โดนหัว
ฉันต้องการกล่องยา
มันอยู่หลังสาวอ่ะ มัน ไอ้ตัวนี้มันเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย มันหนีเก่งฮะ อุ้ย มันจะขึ้นมาชาร์จผม นี่ไง นี่ไง อุ้ย มันขึ้นมาแล้วว่ะ มันขึ้นมาแล้ว ไอ้เจ้าหมวกฟาง นี่เนี่ย นี่ อุ้ย สวนเนาะ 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 เจ็บ มันเจ็บมาก ช้าละ ผมวิ่งไปละ มันน่าจะรอดักผมแน่เลย เอ้าหาย มันหายไปไหนวะ อุ้ย ไม่เห็นเลย อุ้ย อีบ้า อุ้ย อีบ้า เอ้ย มันดักผม มันลากผมเลยวะเนี่ย
ช่วยด้วย
<laughs> โดนเจ้าหมวกฟางล่าละ เรียบร้อยเลยมั้งเนี่ย โอเคเลียตาเลยเดี๋ยวรอเพื่อนเราชุบเราก่อนนะ โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็ชุบเราได้สักพักเลยนะฟาร์มของไปก่อน ก็ขอบคุณเบอร์3มากนะที่เขาชุบเรานะ เขายอมเสี่ยงโดนยิงเพื่อจะมาชุบเรานะ ต้องขอบคุณเพื่อนอย่างมากเลย <laughs> นี่แหละ rank Gold นะ ถ้าผมเล่น rank สูงกว่านี้ผมน่าจะโดนด่านะ <laughs> ผมเลยเลือกที่จะไม่เล่น rank สูงกว่านี้นะผมว่า rank Gold ก็น่าจะพอดีแล้วแหละ กำลังสนุกนะ รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะมีคนขี่รถนะเนี่ย ใช่ป่ะเหมือนกับเมื่อกี้เห็นมีคนวิ่งเข้ามาในรถ หรือว่าไม่ใช่
พบศัตรูแล้ว
แต่อย่างแน่ๆล่ะตู้คอนเทนเนอร์หน้าเรามีตัวหนึ่งนะเมื่อกี้เห็นอยู่ ไอ้มีคนจริงด้วยมันนั่งอะไรในรถเนี่ยตัวนี้นั่งรอเพื่อนแน่เลย มันน่าจะเรียกเพื่อนเพื่อนมาเหอะมันมาเยอะขึ้นรถหนีดีกว่า แต่เพื่อนนั้นน่าจะบวกอะ เพื่อนน่าจะอยาก1 vs 4อะดูทรงละ1 vs 4อุ้ยมันยิงดาว1 vs 4เหรออุ้ยยิงดัก ยิงดักนี่นะ1 vs 4เหรอ1 vs 4จ้าพ่อหนุ่ม1 vs 4เหรอ แต่เองไปกับเพื่อนเองเมื่อกี้ขี่รถไปก็เรียบร้อยเนี่ยหนีทันแต่เองเลือกที่จะไม่ไปก็น่าจะโดนนะ โดนไปตามระเบียบ เกิดเราชุบเพื่อนเราก่อนนะ โอ้มีลูกซองด้วยแฮะ ผมใช้ลูกซองนี่ก็ได้นะ เดี๋ยว
ตื่นตัวเข้าไว้
จะรอยิงเจ้าหมวกฟางก่อนนะ โอ้ที่อื่นมาแจมป่ะ ที่อื่นมาแจมป่ะ มีที่อื่นมาแจม ใช่ตี้หมวกฟางมะเนี่ย เพราะผมมันดักกันหน้าตี้หมวกฟางนะ ผมกะจะมาล้างแค้นโดยเฉพาะอุ้ยนี่ไงตัวหนึ่ง มันไม่สนใจอะไรวะเนี่ยตัวเนี้ย มันตั้งใจกันจะมาเก็บยาดูทรงแล้วน่าจะไม่มียาแน่เลย ระเบิดนะเพื่อนเดี๋ยวระเบิดดาวดาว2ตัว เดี๋ยวตัวเดียว เฮ้ยใช่จริงด้วยป่ะใช่ป่ะไอ้เจ้าหมวกฟางแน่เลยเพื่อนมันในตัวเนี้ย ไอ้ตีนี้เพื่อนมันนี่หวะนี่แน่ลากตัวนี้ไปก่อน
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องยิงเจ้าหมวกฟางเนี่ยมันยิงผมดาวเมื่อกี้ นี่แน่หัวหนึ่งนัด โอ้มันไกลวอเร็วอ่ะมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้วโอ้ยโอ้ยมันโดนมันสวน <laughs> มันสวนขอโทษในคำหยาบเลยเนี่ยมันลั่น โอเคเพื่อนเราชุบเราเบอร์3เป็นเพื่อนที่แท้มาดีมากเลยเพื่อนแท้เลย เบอร์3นี่ใส่ support ของจริง เดี๋ยวสักพักผมจะเกิดผมจะไป เจ้าหมวกฟางจะไปหาเจ้าหมวกฟางต่อ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเกิดมาเก็บของแล้วนะเจ้าหมวกฟางมันอยู่ข้างหน้าผมเลย มันยังไม่ไปไหนอะไรแล้วนะมันชุบเพื่อนอีก2คนได้ปุ๊บมันตอนนี้ตี้มันเหลือ3คนนะ ไอตัวผู้หญิงกระโปรงสีเหลืองผมซ้ำไปก่อนหน้านะมันยังไม่ได้ชุบกันนะ หน้าเรามี3ตัว ซึ่งตอนนี้เพื่อนเราดันไปอยู่กลางวงเลยนะเดี๋ยวผมอาจจะเข้าท้ายวงหน่อย ผมอยากยิงเจ้าหมวกฟางมากเลย เจ้าหมวกฟางยังไม่เห็นตัววิ่งออกไปแล้วเนี่ย รอมันวิ่งโล่งๆผมยิงมันดีกว่า
ช่วยด้วย
เมื่อกี้เห็นมันอยู่ตรงไอ้ คอนเทนเนอร์สีแดงเนี่ย เฮ้ยมันตัววิ่งดาว ตัวนี้น่าจะไม่ใช่เจ้าหมวกฟางแน่นอนดูทรงแล้ววิ่งแบบนี้ไม่น่าใช่ตัวยิงผมเดาไม่น่าใช่อะ เป็นนั่นไงวิ่งไปแล้ว เจ้าหมวกฟางมันวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว อีผ้ามันเอาเพื่อนมันมาล่อซื้อนี่วะ มันเอาเพื่อนมันล่อซื้อ อันนี้คือหนึ่งในแผนนั้นใช่ไหม แล้วนายก็จะไปอยู่ในวงดัก <laughs> เราคืนไม่เป็นไร ในฐานะที่เรา <laughs> อยู่ในแรงโกมานานตั้ง 4-5 ปี ต้องใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์นะ ประสบการณ์ที่อยู่ในแรงโกตั้ง 4-5 ปีต้องใช้ออกมาดึงมาใช้เป็นประโยชน์สูงสุดก็คือในการอ้อม <laughs> อ้อมสักไกลเลย ตอนนี้ผมได้ทำเดินอ้อมมาดักไอ้เจ้าหมอฟางแทนนะแต่มันน่าจะอยู่ในบ้านชั้น3ชั้น2แหละ มันคงไม่ลงมาโง่แล้ว <laughs> มันคงไม่ลงมาหรอกเพราะตอนนี้ตี้เราได้ล้อมมันไว้หมดแล้วมันน่าจะรู้ตัวนะว่ามันโดนล้อมอยู่ แต่ดูทรงมันน่าจะไม่ออกมาง่ายๆเราต้องขึ้นไปชาร์จมันอย่างเดียว ซึ่งผมก็ไม่กล้าชาร์จอะเพราะผมโดนมันยิงดาวแล้ว2รอบ ซึ่งฝีมือของมันก็ไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย
ช่วยด้วย
จึงได้การดักแบบนี้ดักแล้วดักอีก ในที่สุดมันก็ไม่โผล่มาสักทีนะ ผมก็เลยได้มากดดันให้มันออกมาโอ้ยมีเสียงเท้ามันที่สุดแผนที่เรากดดันไว้มันก็ สำเร็จเอ้าหายไปไหน อุตส่าห์มายืนกดดันเดี๋ยวนี้ให้มันอุ๊ยอยู่หน้าเหรอ เอ้า ไม่น่าใช่ มันหายไปไหนของมันวะ ไอ <laughs> ตัวหมวกฟางอุตส่าห์เอาแผนกดดันมาเดินแถวดุ้มๆแถวๆนี้ให้มัน มีแรงกดดันให้มันอดใจไม่ไหวให้มันออกมายิงเรานะแต่มันก็ไม่มามันไปไหนไม่รู้นะ วงจะบีบเราอีก8คน อีก8คนอย่างนี้เราเหลือตั้ง3คนยังไงตานี้เราก็แชมป์ ผมอาจจะเลือกไปเล่นฝั่งขวานี่นะ เนินตรงนี้มันจะเล่นได้อุ๊ยนั่นไง หมวกฟางมันมาแล้ว หมวกฟางโอ้ยมันยิงเพื่อนเราเดา มันยิงเบอร์3เราอะหมวกฟางไปไหน
ช่วยด้วย
หมูบนบ้านเหรอเฮ้ยวงมาแล้วมันอยู่ข้างหน้า อ๋อไม่มีประตูออกเรียบร้อยไม่มีประตูออก โอ้ยเจ้าหมวกฟาง โดนวงบีบเพราะมึงแล้วเนี่ย หมวกฟางไม่อยู่เฮ้ย มันหายไปเร็วจังวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ด้านบ้านหน้าต้องมีคนแน่นั่นไงหมวกฟาง ขอเข้าวงก่อนแล้วกัน โหเพื่อนเราเดาดีนะไอ้เจ้าหมวกฟางเจ้าหมวกฟางเหรอหมวกฟาง อีหมวกฟางกลางไอ้วอไอ้นี่แน่หมวกฟางคนนี้แน่ไอ้วอสีขาว เดี๋ยวเราเจอกันเพื่อน ขอปั๊มยาก่อนแล้วกันตรงเนินนี่เล่นได้อยู่ถ้าเราหมอบนะ ได้อยู่น่าจะไม่มีใครเห็นนะถ้าเราหมอบ โอ้วงบีบเจ๊วงอยู่หน้าเราเลยหมอบแล้วกัน ดักไอ้เจ้าหมวกฟางซะหน่อย เจ้าหมวกฟาง <laughs> ของยิงหัวเน้นๆหน่อย เหลือประมาณ3คนนะเนี่ย หมวกฟางไปไหนหมวกฟางหลังต้นไม้ มึงหลังต้นไม้ อย่างนี้ก็อุ่นใจแล้วกินไก่ไม่ได้กินก็อุ่นใจแล้ว มีตัวมาหามันได้เสียงปืนแน่เลย มาหาแบบนี้ต้องยิงแล้ว โอ้ยยังไม่ติดโอ้โห 3-4 นัดที่หลังมันไม่ติดเลยอุตส่าห์ดึงหัวแล้วมันเลยว่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรละตานี้เราก็ได้อันดับ2ไป